สร้างอาณาจักรอุตสาหกรรมในดินแดนเวทมนต์ตอนที่ 63ฮ่าฮ่าหนีไปสิ เจ้าพวกคนขี้ขลาดทำไมไม่หนีต่อแล้วล่ะ คิดว่าแค่ยืนพิงกำแพงเมืองแล้วจะสู้ตายถวายชีวิตกับพวกฉันได้อย่างนั้นหรือฮ่าฮ่าฮ่าโผล่หัวมาแค่20,000เองอย่างนั้นเหรอ เสียดายชะมัด เดิมทีฉันคิดว่าจะกวาดล้างพวกแกให้เกลี้ยงในรวดเดียวแท้ๆดีแต่ปากระวังลมจะพัดจนลิ้นพลิกเอาล่ะลำพังคนแค่20,000ของพวกฉันก็บดขยี้เมืองไอเซลินจนราบคาบได้แล้ว เซเลน่าลงมือได้เลย ช่วยด้วย เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ นี่มันเวทต้องห้าม เจ้านั่นใช้เวทต้องห้าม
นี่ไม่ให้เวทต้องห้ามจริงๆงั้นเหรอ สมกับเป็นนายน้อยเลนจริงๆ หากมีผู้นำเช่นนี้ พวกเราจะต้องกลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปนี้แน่
พลปืนประจำที่เตรียมรับมือการโจมตีระลอกต่อไปของพวกมัน เสียงอะไรนะจอมพลไคเวนนั่นมันเวทต้องห้าม เลนเอ็ดการ์เป็นคนใช้เวทต้องห้ามครับ ว่าไงนะ เจ้านั่นกล้าใช้เวทต้องห้ามจริงๆอย่างนั้นเลยจอมเวทคนไหนที่บังอาจกล้าทำลายกฎเกณฑ์ของมหาทวีปนี้รีบพูดมาเมื่อกี้แกเห็นอะไรบ้าง ผมเห็นเปลวเพลิงขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมาจากก้นหุบเขาราวกับว่าประตูนรกถูกเปิดออกเลยครับ หน่วยเวทตามฉันมาเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เร็วเข้าจอมเวทวาลีใช้เวทดับไฟเดี๋ยวนี้ รีบช่วยคนเจ็บเร็วเข้า เวทน้ำขั้นสูงคาถาพายุฝน เลน ฉันสามารถยืนยันกับนายได้ชัดเจนเลยว่าฉันไม่ได้ทำและไม่เคยใช้เวทต้องห้ามใดๆเลยแม้แต่ครั้งเดียว ฉันไม่เคยภาวนาให้ตัวเองเป็นฝ่ายโดนหลอกเท่าครั้งนี้มาก่อนเลย ถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงก็แสดงว่าเขามีอาวุธทำลายล้างสูงที่มีอานุภาพเทียบเท่ากับมหาเวทต้องห้ามอยู่ในมือ ถ้าอาวุธนั้นใช้แค่ป้องกันเมืองก็แล้วไป แต่ถ้ามันถูกเอามาใช้โจมตีเมืองได้เมื่อไหร่ เกรงว่าจักรวรรดิออสวินคงถึงคราวล่มสลายในไม่ช้าแน่ ท่านจอมพล ท่านจอมพลคาเวนไฟที่หุบเขามอดลงแล้วขอรับ ขอให้ยังทันทีเถอะ ขอให้ยังมีคนรอดชีวิตอยู่บ้าง นั่นมัน เราได้เจอกันอีกแล้วนะ นายน้อยเลนสงครามครั้งนี้เรามาทำให้มันจบลงได้ไหม ฉันจะไปกราบทูลองค์จักรพรรดิรับรองว่าต้องเจรจาสงบศึกได้แน่พวกนายนึกอยากจะรบก็รบอยากจะเลิกก็เลิกอย่างนั้นหรือเห็นเมืองไอเซลินของฉันเป็นสนามเด็กเล่นหรือยังไงกัน มันสายเกินไปแล้วล่ะ ถ้าไม่มีจอมเวทต้องห้ามพวกแกมันก็ไร้น้ำยา นั่นสิก็แค่พวกเศษเหล็กผุๆพวกนี้จะไปทำอะไรได้ แค่ฆ่าพวกแกทิ้งก็เหลือเฟือแล้ว โล่เวทมนต์ นี่ไม่ใช่เวทต้องห้ามไม่ใช่เวทมนต์ตกลงมันคืออะไรกันแน่ ใครเวรฝากไปบอกจักรพรรดิของแกด้วยว่าฉันจะไปหาเขาเอง
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับถึงเวลาพระเอกของเราตีเมืองกลับบ้างนะครับหลังจากตั้งรับมานานแล้วก็ต้องขออภัยที่ช้าด้วยนะครับเพิ่งมีเวลาได้ทำนะครับกลับมาจากต่างประเทศขอย้ำอีกทีนะครับผมกำลังไล่ทำเรื่องที่ค้างไว้แต่ละเรื่องนะครับยังไงก็สัปดาห์นี้อาจจะมีบางเรื่องช้าหน่อยนะครับยังไงไว้ติดตามกันอีกทีครับสวัสดีครับ